จังหวัดแค่ดอก
สวัสดีค่ะ พี่น้องขา เห็นบ่นี่ อินทผลัมหูเจ้าว่าอยู่ใสบ่ได้อยู่ไกลเลย อยู่บ้านป้าเจี๊ยบเอง ที่นี่นาเชือกอำเภอยางตลาดพี่น้อง จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อบ่ไก่บ่ไก่ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะมาเบิงเบิงเนี่ยล่ะ มีตะส้วมงามๆพวงใหญ่ๆ เจ้าของสวนเขาเจ้าใจดี สวนคุณตาคุณยาย เป็นสวนของพ่ออำนวยนี่ เพิ่นให้ซิม ซิมไล่ขวางว่าสั่น <laughs> ซิมให้หมูเจ้าเบิ่งเลย เห็นบ่ หวานกรอบบ่มีฝาดเลยพี่น้อง ไม่มีฝาดเลย เดี๋ยวก่อนสิพาหมูเจ้ายางอ้อมสวนเบิงหมูเจ้าเบิงอันใกล้ๆ เบิงอันใกล้ๆเห็นบ่ อุ้ยผู้ใดเห็นนี่ต้องสะออนกับค่อยแน่ๆเลย ขนาดค่อยมาอยู่อย่างนี้ค่อยยังสะออน เพื่อนก็เริ่มเปิดออกมาให้พี่น้องเข้ามาชิมแล้วเด้ อยากได้ติดไม้ติดมือกลับไปบ้านฝากลูกฝากเต้ากับมาผู้ใดอยู่ใกล้นะคะ อยากฮู้ว่ามันเป็นจังใดเพิ่นปลูกจังใดเขามาเบิงเพิ่นบ่แพงเจ้าขว <laughs> เจ้าขวน <laughs> เจ้าของสวนเพิ่นนั่นบ่แพงดอก เขามาเบิงเขามาแย่ง เขามาส้มเบิงบ้านเฮานั่นมันบ่ได้เลี้ยงตะกุ้งบ่ได้เฮ็ดตะนาบ่ได้ปลูกตะมันพี่น้อง สวนอินทผลัมก็มีสวนอินทผลัมแหม่มีแล้วแล้วก็มีใกล้บ้านเฮาพร้อม อยู่บ้านเรานี่เองนาเชือกยังตลาดกาฬสินธุ์พี่น้องขามาข่อยสิพาไปเบิ่งสวนบัดนี้ เจ้าของสวนของเรานะคะ พี่ปูค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ปูมากๆ เปิดสวนให้เราชมวันนี้พี่น้อง นี่ อันมันพันธุ์นี่หยังค่ะ พี่ปูนี่
อันนี้คือบาฮีสีเหลืองค่ะ
บาฮีสีเหลืองพี่น้องเอ้ย
ใช่บาฮีเหลืองค่ะ
ผู้ใดได้ซิมข่อยว่าติดใจแน่นอน นี่มูเจ้าดูใกล้ๆหมากใหญ่ตัวมโหฬาร อุ้ย ใหญ่แห้งใหญ่แห้งลูกชาติก็ซิมเอาซิมเอาแซ่บบ่ลุงชาติ
แซ่บ
หันหน้ามาดูซิผู้น่ะก้มเก็บเอาอันเหี่ยอันเหี่ย
อันแข็งหวาน
อันเหี่ยมันหวาน นี่
มาดูต้นนี้ต้นนี้ก็จะ
มีหลายต้น เป็นพ่วงเป็นพ่วงพี่น้อง เป็นพวงเป็นพวงอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลบ้านเราเข้ามาแวะเข้ามาชมเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนบ่ได้แพงเลย
อันนี้อร่อยอันนี้คือหวาน
ป๊า
อันนี้คือหวานแล้ว
ดพี่น้อง ถ้าสีนี้คือหวานเป็นบ่ค่ะนี่
อันนี้หวานมาก ใช่ค่ะ
ถ้าสีนี้คือหวานแล้วก็หวานมากด้วยพี่น้อง ไม่ติดฝาดเลยเด้กรอบ นี่พูดนะลุงชาติ กรอบคัก ใบ <laughs> กรอบคัก
กรอบกรอบ
ไม่ติดฝาดเลย พี่น้อง อยากให้หมูเจ้าได้ชิมกับค่อย เอาแซบคักอีหลีแซบคักอีหลี เบิ้งข่อยสีไทยเบิ้งไก่ๆกว้างๆสวนเพิ่นเพิ่นมีสองสวนเด้พี่น้อง สวนตากับยายว่าสั้นสวนหนึ่งของตา สวนหนึ่งของยาย <laughs> เพิ่นแบ่งกัน อันนี้ก็สิแม่นอันพ่อใหญ่เฮามานอนเฝ้าเนาะมันก็ถึงเวลาได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วพ่อใหญ่เฮาก็ต้องมานอนเฝ้าแหน่จักหน่อย <laughs> แล้วใครเข้ามาชมเข้ามาชิมอยากได้ติดไม้ติดมือเพิ่นก็มีพร้อมบริการตลอดเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ เปิดให้ชมสวยๆงามๆนานใครสนใจเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเลยสวนอินทผลัมตายายอยู่บ้านนาเชือกนี่แหละค่ะตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า